สดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน macbook Pro นะผม A1708 นะครับก็ลูกค้ามาในการในส่วนของตัวหน้าจอนะผมแตกนะครับ อันนี้จะเป็นจอเดิมเลยนะครับผมนี่ นะครับผม ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนี่ หน้าจอครับ เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหาจอแตกจอเสียนะครับผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมทางเรายินดีให้บริการนะครับ ก็ตอนนี้เรามีอยู่ 6 สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ